ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Wuthering Waves นะ ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงท้าย patch 1.1 แล้ว ตัวเกมอาจจะไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมาให้เราทำแล้วนะครับเพราะรอขึ้น patch 1.2 เดี๋ยวเราน่าจะได้มาจัดหนักจัดเต็มในช่วงที่แพท 1.2 เข้านะ เพราะงั้นช่วงนี้เนี่ยผมก็จะเอาข้อมูลจาก leak มาอัปเดตให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันเหมือนเดิมนะ leak รอบนี้เนี่ยจะเป็น leak patch 1.3 นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้ว ผมได้พาทุกคนเนี่ยไปดูภาพรวมข้อมูลจาก leak ที่หลุดออกมานะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะมาเจาะลึกในแพท 1.3 ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพท 1.2 ยังไม่เข้าเลยนะครับ แต่ว่าข้อมูลแพท 1.3 เรียกว่าหลุดออกมาเยอะแยะมากเลย ส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมที่ถูกกว่าเติมเองไม่ว่าจะเป็นเกม Wuthering Waves Black Clover Mobile Honkai Star Rail Zenless Zone Zero และเกมอื่นๆอีกมากมาย ผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Elasticshop ปลอดภัยการันตีไม่มี refund อย่างแน่นอน พอร้านเปิดมา 4 ปี แล้วก็จดทะเบียนการค้าอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Elasticshop หรือว่าเพจ Elasticshop สำรองตามรูปที่ขึ้นให้ดูได้เลย หรือว่าจะ add ไลน์ Elasticshop มีแอดนำหน้าด้วยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่ข้อมูลที่หลุดออกมากันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับตัวละครที่จะมาในแพท 1.3 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวละครด้วยกัน จะประกอบไปด้วยตัวละคร 5 ดาวจากตู้ limited ทั้งหมด 2 ตัวนะครับซึ่งจะเป็นผู้หญิงทั้งคู่ ตรงนี้หลายคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็จะมีเซอร์ไพรส์ตรงที่จะมีตัวละคร 4 ดาวเพิ่มเข้ามาตัวหนึ่งด้วย ถามว่าทำไมมันถึงเป็นเซอร์ไพรส์นะครับก็เพราะว่าตั้งแต่เกมเปิดมาแพท 1.1 แพท 1.2 เนี่ยก็จะไม่มีตัวละคร 4 ดาวเข้ามาใหม่เลยนะ นั่นก็ทำให้ตอนนี้นะครับผมตัวละคร 5 ดาวเนี่ยมีมากกว่าตัวละคร 4 ดาวในเกมเป็นที่เรียบร้อย ผมก็คาดหวังไว้ว่าตัวละคร 4 ดาวที่เข้ามาใหม่เนี่ย skill จะโหดจะติด meta นะครับเหมือนกับพวกตัวละครอย่างซานหัว เตาชีมอร์ติฟี่อะไรพวกนี้นะครับผมหวังว่าสเกลพลังของตัวละคร4ดาวที่เข้ามาใหม่จะเป็นประมาณนี้นะ ทีนี้เราก็มาไล่ดูข้อมูลของตัวละครที่หลุดมาในแพท 1.3 กันเลยดีกว่านะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่ตัวละครตัวแรกนะครับผมที่จะเข้ามาในเฟสแรกหรือว่าตู้แรกหลังจากการอัปเดตแพท 1.3 ตัวละครตัวนี้จะมีชื่อว่า
Shouanren.
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะอ่านออกเสียงไงนะครับ ผมก็เลยให้ Google เนี่ยทำการอ่านออกเสียงให้ทุกคนได้ฟังกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยทาง leak ได้มีการเขียนบอกไว้นะครับผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับผมกับภาพ concept art ที่หลุดออกมาเนี่ยจะไม่แตกต่างกันมากนะเพราะตัวละครตัวนี้ก็น่าจะดูดีในระดับหนึ่งนั่นแหละครับส่วนตำแหน่งของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็จะมาเป็นตำแหน่งเดียวกับตัวละคร Verina นั่นก็คือ healer แล้วก็ buff นะ แค่พูดว่ามาเป็นตำแหน่งเดียวกับตัวละคร Verina เนี่ยผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็น่าจะทำการสุ่มหาตัวละครตัวนี้กันอย่างแน่นอนนะ เพราะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น DPS ตัวไหนก็ตามขาด Verina ไม่ได้เลย ทางด้านอาวุธที่ตัวละครตัวนี้จะใช้เนี่ยก็จะเป็นอาวุธประเภทเดียวกับตัวละคร Verina ด้วย ตรงนี้ไม่รู้ว่าอาวุธประจำตัวของตัวละครตัวใหม่เนี่ยตัวละคร Verina จะสามารถนำมาใช้ได้ดีด้วยหรือเปล่านะ เพราะถ้าอาวุธประจำตัวของตัวละครตัวใหม่สามารถนำมาให้ Verina ใช้ได้ดีด้วยเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธประจำตัวของตู้ limited ที่เราควรสุ่มหานะครับเพราะว่าเกมนี้เวลาที่เราทำการลงหอคอยอะไรพวกนี้เนี่ยเราสามารถทำการเปลี่ยนอาวุธได้นะครับผมซึ่งถ้าอาวุธมันสามารถใช้งานได้ดีกับ Verina เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งอาวุธที่น่าสุ่มหา มากๆ ในเรื่องธาตุของตัวละครนะครับตอนนี้เนี่ยทาง leak นะครับผมเขาก็ยังมีการลังเลอยู่นะตกลงแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้จะมาเป็นธาตุอะไรกันแน่ โดยตอนนี้เนี่ยทาง leak นะครับผมเขาจะบอกว่า 60%เนี่ยจะมีโอกาสในการมาเป็นธาตุแสงหรือว่า Spectro นะครับเหมือนกับตัวละคร Verina นะ แต่ก็จะมีโอกาสอีก 30%นะครับที่ตัวละครตัวใหม่นี้เนี่ยจะมาเป็นธาตุคู่นะ ถามว่าทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมีโอกาสมาเป็นธาตุคู่ เพราะว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเกจ Forte Circuit นะครับผมที่จะสามารถทำการเปลี่ยนสีได้เมื่อเกจเต็ม พอเกจเต็มแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้เหมือนว่าจะไปใช้เป็นธาตุมืดนั่นเองนะ ถ้ามาแบบนี้เนี่ยตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่น่าสนใจมากๆ เพราะในเกมณปัจจุบันนี้นะครับยังไม่มีตัวละครตัวไหนเลยนะ ที่สามารถเป็น 2 ธาตุได้ใน 1 ตัวละคร ยกเว้นโลเวอร์นะครับ แต่ว่าโลเวอร์เนี่ยเราต้องทำการสลับธาตุเองนะครับ แต่ว่าตัวละครตัวนี้เพียงแค่เก็บเกจ Forte Circuit เต็มเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็สามารถทำการเปลี่ยนธาตุได้แล้ว และที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ผมสนใจตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือตัวละครตัวนี้จะสามารถทำการกางอาณาเขตได้ ทาง leak เขาจะมีการเขียนบอกไว้เลยนะครับผมว่าจะประมาณการกางอาณาเขตจากอนิเมะเรื่องจูเจสึไคเซ็นนะครับประมาณโกโจกางอาณาเขตสุคุนะกางอาณาเขตอะไรแบบนั้นเลยนะ
領域展開。無量空処。
และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่าการกางอาณาเขตของตัวละครตัวนี้เนี่ยจะสามารถทำการกางอาณาเขตได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะ ก็ไม่รู้ว่าแต่ละระดับเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าถ้าเราทำการกางอาณาเขตในระดับสุดท้ายเนี่ยน่าจะแจก buff ให้กับทั้งทีมแบบฉ่ำๆอย่างแน่นอนนะ ทีนี้มาดูทางด้านแอนิเมชันเวลาที่เราทำการใช้สกิล intro เข้ามาในสนามกันบ้างดีกว่านะครับผมก็ทาง leak เนี่ยเขาจะได้มีการเขียนบอกไว้ว่าตัวละครตัวใหม่นี้นะครับเวลาที่เราทำการใช้สกิล intro เข้ามาในสนาม จะมีแอนิเมชันเหมือนกับตัวละครกาชโลเลย และก็เผื่อว่าใครไม่รู้นะครับตัวละครกาชโลเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ตัวเดียวในเกม ที่เวลาเราทำการใช้สกิล intro เข้ามาในสนาม และก็จะมี cutscene นะ แต่หลังจาก patch 1.3 ตัวละครตัวนี้ก็จะไม่ใช่เพียงแค่ตัวเดียว ที่จะมีสกิล intro เป็น cutscene อีกแล้วนะครับและอย่างหนึ่งที่ตัวละครตัวใหม่จะทำได้เหมือนกับตัวละคร Verina เนี่ยนั่นก็คือตัวละครตัวใหม่จะสามารถทำการโจมตีนอกสนามได้ด้วยนะครับก็จะอารมณ์ประมาณหลังจากที่ Verina เนี่ยทำการ ulti แล้วและเวลา DPS ในทีมเราทำการโจมตี ตัวละคร Verina ก็จะมีการเรียกเถาวัลย์ออกมาทำการโจมตีเสริมนะครับซึ่งตัวละครตัวใหม่ก็จะทำแบบนั้นได้เหมือนกันนะและข้อมูลสุดท้ายเกี่ยวกับตัวละครตัวใหม่นี้นะครับนั่นก็คือเวลาที่เราเนี่ยทำการสำรวจโลกตัวละครตัวใหม่จะสามารถทำการแปลงเป็นผีเสื้อ ในการช่วยเราสำรวจ map ได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลงร่างเป็นผีเสื้อแล้วก็บินสำรวจ map ได้เลย หรือว่าจะเป็นการเรียกผีเสื้อมานำทางเราในการไปเปิดกล่องหากล่องอะไรพวกนี้นะ แต่ถ้ามันแปลงเป็นผีเสื้อได้เนี่ยมันก็จะดูเกินหน้าเกินตาตัวละคร limited จากตู้เก่าเกินไปสักหน่อยนะ ก็ตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะมาเป็นตู้แรกใน patch 1.3 นะครับหลังจากอัปเดต patch 1.3 ปุ๊บตัวละครตัวนี้ก็จะเข้ามาให้เราสุ่มได้ในทันที สำหรับข้อมูล4ดาวตัวละครตัวใหม่เนี่ยเขาจะมีชื่อว่า Youhu นะครับซึ่งตรงนี้ผมอ่านตามที่ Google มันอ่านออกเสียงมานะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะออกเสียงตัวละครตัวนี้ถูกหรือผิดนะก็สำหรับตัวละครตัวใหม่เนี่ยจะมาเป็น support ธาตุน้ำแข็งนะครับก็ตอนนี้เนี่ย main DPS ในเกมที่เป็นธาตุน้ำแข็งก็มีเพียงแค่ตัวละครอย่างพี่ลิงย่างตัวเดียวเท่านั้นนะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมี DPS ธาตุน้ำแข็งตัวใหม่เข้ามาหรือเปล่าเพราะตัวละครตัวนี้ก็มาเป็นธาตุแสงแล้วนะครับสำหรับตัวละคร support ตัวแรกของเราที่ตอนแรกหลายๆคนคาดว่าจะมาเป็นตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งนะแต่ว่าก็ได้เปลี่ยนเป็น support sup healer แบบ Verina ไปแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าใน patch 1.4 ก็น่าจะมีตัวละคร DPS ธาตุน้ำแข็งมานั่นแหละครับเพราะไม่งั้นตัวละครอย่างเจอจือแล้วก็ตัวละครอย่าง support 4ดาวตัวใหม่เนี่ยมันจะเอาไป sup ใครถ้าไม่ใช่ตัวละครอย่างหลิงหยางนะส่วนความยากในการหาตัวละครตัวนี้เนี่ยทาง leak บอกว่ายังไม่รู้นะครับผมว่าจะหาได้จากช่องทางไหนนะแต่ว่าตัวละคร4ดาวใหม่ผมคิดว่าก็น่าจะได้มาจากการสุ่มตู้ limited ตู้ใหม่นั่นแหละครับที่น่าจะมีการเพิ่ม rate ตัวละคร4ดาวใหม่เข้ามาให้เราสามารถทำการสุ่มหาได้และสิ่งสุดท้ายเกี่ยวกับตัวละคร4ดาวตัวใหม่ที่เราจะได้รู้นั่นก็คือความสามารถของตัวละคร4ดาวตัวใหม่นะครับที่จะไม่เหมือนกับตัวละคร4ดาวตัวไหนในเกมนะครับรวมถึงตัวละคร5ดาวในเกมด้วยนะคือไม่มีความสามารถเหมือนสักตัวเลยนะครับหรือว่าคล้ายเลยนะน่าจะมาเป็นรูปแบบใหม่ไปเลยนะครับก็เลยไม่สามารถเปรียบเทียบให้ดูได้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผมว่าตัวละคร4ดาวตัวใหม่เนี่ยมันจะโหดหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าไม่ต้องขอให้โหดก็ได้นะครับขอเป็นแค่เอามา buff แล้วก็ใช้งานจริงได้ก็พอนะส่วนใหญ่ตัวละคร4ดาวเราก็จะหาพวก buff ในการเพิ่ม damage resonance skill ในการเพิ่ม damage ulti อะไรพวกนี้ก็หวังว่าตัวละครตัวนี้จะมีความสามารถในการเพิ่ม damage skill แล้วกันนะครับทีนี้มาดูกันที่ตัวละครสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือตัวละครอย่าง Camellya นะครับที่จะมาเป็นตัวละคร5ดาวนะครับตู้ limited ตู้ที่2ของ patch 1.3 สำหรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Camellya จากทาง leak เนี่ยมีค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะครับเรายังไม่ได้รู้อะไรมากมายเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะแต่จากที่ทาง leak ออกมาเนี่ยก็คือตัวละคร Camellya นะครับผมจะมาเป็นตำแหน่ง main DPS นะแล้วก็จะไม่ใช่ธาตุไฟนั่นเองนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับตัวละคร Camellya นะครับซึ่งน้อยจริงๆนะแต่ถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่เกมเนี่ยเป็นช่วงทดสอบอะครับคือตอนที่เกมยังไม่ได้เปิดจริงเนี่ยทางเกมได้มีตัวละคร Camellya มาให้เราเล่นด้วยนะครับเพียงแต่ว่าจะยังไม่ได้ใช้เป็นโมเดลใหม่นะซึ่งตอนนั้นตัวละคร Camellya เนี่ยก็จะมาเป็นธาตุมืดซึ่งก็จะมีรายละเอียด skill ออกมาด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป skill มาให้ดูนะเผื่อว่าใครอยากรู้ว่า skill ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับในตอนที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ทดสอบที่มาเป็นธาตุมืดส่วนความสามารถผมไม่ขอแปลให้ดูแล้วกันนะครับผมคิดว่าตอนที่ตัวเกมเข้ามาใน patch 1.3 จริงๆเนี่ยความสามารถน่าจะเปลี่ยนไปเยอะเลยแหละครับและก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์ตอนที่ตัวละคร Camellya เนี่ยใช้ skill หลุดออกมาแล้วด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมว่าเสียงเอฟเฟกต์ตอนที่ตัวละครตัวนี้ใช้ skill มันเป็นประมาณไหน ทีนี้ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลยิบย่อยแล้วนะครับ อย่างเช่นจะมี skin ใหม่เข้ามาในอนาคตนะครับผมก็สบายใจได้เลยนะครับ ใครที่เป็นสายแฟชั่น เกมนี้จะมี skin มาให้เราอย่างแน่นอนนะ และก็เมืองถัดไปนะครับผมหรือว่าประเทศถัดไปที่เราจะได้เจอใน patch 2.0 เนี่ยจะเป็นเมืองที่มีชื่อว่า
Rinascita.
ซึ่งเมืองนี้นะครับตอนที่ผมกดแปลนะครับผมมันก็จะแปลมาจากภาษาอิตาลีนะเพราะผมก็คิดว่าใน patch 2.0 เนี่ยเราน่าจะได้ไปเมืองใหม่ที่เป็นธีมเมืองแนวอิตาลีอย่างแน่นอนนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะไว้มาเจอกันใหม่ในเกม Wuthering Waves คลิปหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายแล้วกันนะครับ